สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันในการติว o-net ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นั่นเองนะคะในวันนี้ก็เป็นวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะสำหรับปีการศึกษา 2564 ซึ่งสอบเมื่อต้นปี 65 ที่ผ่านมานี้เองนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ EP นั้นก็ติดตามให้ครบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปเริ่มติวกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ EP แรกก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของข้อสอบนะคะ รหัสวิชาก็จะเป็น 61 ก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ ส่วนรหัสชุดข้อสอบเนี่ยนะคะ น้องๆได้ชุดไหนก็ฝนไปตามชุดนั้นๆด้วยนะคะ ก็ฝนให้ถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้ชุดที่ 500 ไปฝนชุดที่ 400 แบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนกันนะ ก็มีเขียนชื่อนามสกุลเลขที่นั่งสอบสถานที่สอบห้องสอบนะคะ อะไรก็ว่าไป แล้วเราก็แกะไอ้ตรงนี้ออกนะคะ แกะออกด้วย ถึงแม้จะแกะยากแค่ไหนก็ตามนะคะ เพราะถ้าไม่แกะก็ทำข้อสอบไม่ได้ เปิดเข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นตอนที่ 1 เลยค่ะ เป็นแบบปรนัย 4 ตัวเลือกนะคะ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด จะมีทั้งหมด 20 ข้อค่ะ ข้อละ 4 คะแนนกันเลยทีเดียว รวมๆแล้วก็ 80 คะแนนนะคะ เราก็มาดูกันที่ข้อที่ 1 กันก่อนเลยค่ะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าข้อใดใช้คำไม่ถูกต้องตามความหมาย ย้ำอีกครั้งว่าไม่ถูกต้องตามความหมายนะคะ ไปดูช้อยกัน 1 เขาบอกว่าพรชัยขับรถฉวัดเฉวียนจึงทำให้ประสบอุบัติเหตุ พรชัยขับรถฉวัดเฉวียนใช่ไหมคะที่เขาขีดเส้นใต้ไว้อะดูที่เขาขีดเส้นใต้นะคะ ขับรถฉวัดเฉวียนจึงทำให้ประสบอุบัติเหตุ การขับรถฉวัดเฉวียนคืออะไรก็คือการขับแบบว่าซิกแซกไปมาใช่ไหมคะปาดหน้าปาดหลังเลี้ยวโค้งโค้งเลี้ยวอะไรต่างๆนานาแบบฉวัดเฉวียนนะคะ เนี่ยน้องๆคิดว่าใช้คำได้ถูกต้องไหมคะ ตามความหมายแล้ว ขับรถใช้กับฉวัดเฉวียนได้ไหมได้นะคะ อันนี้มันใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นถือว่าถูกต้องตามความหมายเนาะก็ตัดทิ้งไปนะคะ ต่อมาที่ 2 ค่ะเขาบอกว่าพรพิมลเป็นคนพูดจาฉะฉานจึงสมัครเข้าชมรมโต้วาที เป็นคนพูดจาฉะฉานจึงสมัครเข้าชมรมโต้วาทีฉะฉานเนี่ยก็คือการพูดจาแบบชัดถ้อยชัดคำใช่ไหมคะ ไม่อ้ำอึ้งคิดอะไรก็พูดไปแล้วก็พูดแบบมีสมองนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันใช้กับคำว่าพูดจาใช่ไหมพูดจาฉะฉานใช่นะคะใช่ตัดทิ้ง ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะพรพันธ์เป็นแม่ครัวฝีมือฉกาจจึงมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว เป็นแม่ครัวฝีมือฉกาจ ฉกาจก็คือแบบอารมณ์ประมาณว่าเก่งมากๆ หรือว่าสุดยอดมากๆ สุดยอดที่สุดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ อันดับหนึ่งใช้กับคำว่าฝีมือได้ไหมฝีมือฉกาจแบบนี้เคยได้ยินใช่ไหมคะ เคยได้ยินแปลว่ามันก็ใช้ถูกต้องตามความหมายเนาะก็ตัดทิ้งไปนะคะ ทีนี้เหลือข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าพรเทพเป็นคนตัดสินใจได้เฉียบแหลม ไม่ลังเลจึงได้รับเลือกเป็นหัวหน้า เป็นคนตัดสินใจได้เฉียบแหลมใช่ไหมคะเฉียบแหลมคำว่าเฉียบแหลมเนี่ยก็คือว่ามีปฏิภาณไหวพริบดีความคิดดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะซึ่งถ้าถามว่าไอ้คำว่าเฉียบแหลมมาใช้กับคำว่าตัดสินใจเนี่ยถามว่ามันถูกไหมมันไม่ถูกนะคะถ้าตัดสินใจไม่ได้ใช้เฉียบแหลมตัดสินใจอาจจะใช้คำว่าเป็น เด็ดขาดหรือว่าอะไรต่างๆนานาแต่ว่าเฉียบแหลมเนี่ยจะใช้ในกรณีที่เป็นความคิดนะคะคิดได้เฉียบแหลมเฉียบแหลมเฉียบคมอะไรแบบนี้นะคะเกี่ยวกับว่าเขาคนนี้มีความคิดที่เฉียบแหลมมีความคิดที่เฉียบคมอะไรแบบนี้นะคะซึ่งข้อนี้แหละนะคะมันใช้คำได้ไม่ถูกต้องตามความหมายนั่นเองเนาะเฉียบแหลมไม่ได้ใช้กับตัดสินใจนะคะใช้กับอย่างอื่นนะ ดังนั้นข้อนี้นะคะก็ตอบข้อ4นั่นเองว่าพรเทพเป็นคนตัดสินใจได้เฉียบแหลมไม่ลังเลจึงได้รับเลือกเป็นหัวหน้า ต่อมานะคะเราก็มาดูข้อที่2กันค่ะเขาถามว่าการใช้โวหารในข้อใดมีความหมายไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ การใช้โวหารในข้อใดมีความหมายไม่ถูกต้องโวหารมีอะไรบ้างก็จะมี บรรยายพรรณนาอุปมาเทศนาสาธกใช่ไหมคะที่มันเป็นโวหารเนาะก็ไปดูกันค่ะว่าในแต่ละข้อเนี่ยเขาจะใช้ได้ถูกต้องหรือเปล่าข้อที่1ค่ะเขาบอกว่าเด็กหญิงข้าวหอมเนี่ยฉลาดเพราะถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนูของบ้านใช่ไหม ฉลาดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนูเขาใช้โวหารในการเปรียบเทียบนั่นเองก็คืออุปมาโวหารใช่ไหมคะเปรียบเทียบว่าเนี่ยเป็นคุณหนูของบ้านนะก็เลยฉลาดถูกต้องไหมการถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนูเนี่ยจะทำให้ฉลาดไหมไม่ใช่นะคะไม่ใช่ว่าถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนูแล้วไม่ฉลาดทุกคนนะหมายความว่าแบบถ้าฉลาดเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบว่าเป็นคุณหนูนะคะอาจจะถูกเปรียบเทียบว่าประมาณว่าเป็นคนที่ดูเรียบร้อยน่ารักอะไรเพราะว่าถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนูนะคะถ้าฉลาดเนี่ยไม่ได้ใช้ว่า เลี้ยงดูแบบคุณหนูนะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะยังไม่ถูกนะคะเป็นการใช้โวหารที่ไม่ถูกเนาะก็มาร์กไว้นะคะเพราะว่าอาจเป็นข้อที่ถูกต่อมาลงมาดูข้อที่2ค่ะถึงแม้ว่าบ้านของเด็กชายข้าวปั้นจะเล็กเป็นรูหนูแต่ก็ดูอบอุ่น บ้านนะคะเขาเปรียบเทียบว่าเล็กเป็นรูหนูใช่ไหมเล็กเป็นรูหนูเนี่ยถือว่าใช้ความหมายได้ถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะถ้าเป็นอาการของความว่าเล็กบ้านเล็กเป็นรูหนูห้องเล็กเป็นรูหนูอะไรแบบนี้ของเล็กๆเขาจะเปรียบเทียบกับรูหนูนะคะเพราะฉะนั้นนี้ถูกต้องก็ตัดทิ้งไปต่อมาที่3ค่ะเขาบอกว่าห้องนอนของเด็กชายเข้าตูรกเป็นรังหนูเพราะไม่มีเวลาจัดระเบียบ ห้องนอนของเด็กชายเข้าตูรกเป็นรังหนูเพราะไม่มีเวลาจัดระเบียบตรงนี้เขาเปรียบเทียบว่ารกเป็นรังหนูใช่ไหมคะ เมื่อกี้เล็กเล็กเนี่ยบอกว่าเป็นรูหนูแต่พอรกบอกเป็นรังหนูแบบนี้อันไหนถูกต้องมันก็ถูกต้องทั้งสองนะคะถ้าเปรียบเทียบสิ่งของเล็กๆเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบเป็นรูหนูแต่ถ้ามันรกเขาจะบอกว่าเป็นรังของหนูนั่นเองนะคะต่อมาลงมาดูอันที่4ค่ะอันที่4เนี่ยบอกว่าเด็กหญิงข้าวสวยค่ะอายุเพียง5ขวบแต่ว่ายน้ำเก่งเป็นเลิศสมฉายา เล็กพริกขี้หนู เล็กพริกขี้หนูก็คือว่าคนเด็กตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เก่งมากๆ ก็เปรียบเทียบกับเด็กหญิงข้าวสวยที่เขาอายุแค่5ขวบแต่ว่ายน้ำเก่งแบบนี้แปลว่าใช้ได้ถูกต้องใช่ไหมคะมีความหมายถูกต้องก็ตัดทิ้งไปค่ะ ดังนั้นแล้ว 2 3 4 เนี่ยใช้โวหารได้ถูกต้องหมดเลย มีข้อเดียวค่ะที่ใช้โวหารได้ไม่ถูกต้องก็คือข้อที่ 1 นั่นเองที่บอกว่าเด็กหญิงข้าวหอมฉลาดเพราะถูกเลี้ยงดูแบบคุณหนู อันนี้ไม่ใช่นะคะ ฉลาดกับคุณหนูเนี่ยไม่ใช่ไปทางเดียวกันเนาะ ไม่ได้มีความหมายเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าจงอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ 3 นะคะ ข้อความที่เขาให้มาเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าดาวเรืองมีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกา เป็นไม้ที่นำเข้ามาปลูกในประเทศไทย คนไทยนิยมปลูกดาวเรืองกันมาก ถือเป็นไม้มงคลแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ดาวเรืองเป็นไม้ล้มลุกมีหลายสีเช่น เหลือง แสด ทอง คนไทยนำดอกดาวเรืองไปปลูกประดับสถานที่ ตัดดอกเพื่อการค้า จัดซุ้มดอกไม้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร้อยเป็นพวงมาลัยและอื่นๆ แบบนี้นะคะ ทีนี้ข้อ 3 เขาถามว่า ข้อความตอนใดค่ะ เป็นความคิดเห็น ข้อความตอนใดเป็นความคิดเห็น ลักษณะที่สำคัญของความคิดเห็นหนึ่งเลยค่ะ จะเป็นความคิดของตัวผู้เขียนเองนะคะ เป็นความคิด ของใครของผู้เขียนที่เขาใส่ลงไปว่าแบบเหตุการณ์นี้มันจะเป็นแบบนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ซึ่งพอมันเป็นความคิดของผู้เขียนนะคะ สิ่งต่อมาก็คือมันจะไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ ก็คือมันพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงอย่างน้อยมันก็มีอะไรมารับรองว่ามันพิสูจน์มาแล้วแล้วมันถูกต้องนะคะ และข้อสังเกตนะคะก็คือข้อคิดเห็นเนี่ยมักจะมีคำว่า อะไรบ้าง มักจะมีคำว่า อาจนะคะ อาจบ้างคำว่าคง คำว่าน่า คำว่าเห็น แล้วก็บวกข้างหลังว่าจะนะคะ ก็อาจจะคงจะน่าจะเห็นจะ ก็คือเป็นความคิดใช่ไหมคะว่าแบบอาจจะทำแบบนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยก็คือเป็นการเขียนความคิดของตัวเองลงไปนั่นเองนะ แต่ทีเนี้ยพอดูข้างบนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันไม่มีข้อไหนเลยที่มีคำว่าอาจจะคงจะน่าจะเห็นจะใช่ไหมคะ ในข้อความแต่ละตอนกอไก่เอ่ยขอไข่เอ่ยคอควายงองูเนี่ยไม่มีข้อสังเกตข้อนี้เลย เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามีคำว่าพวกเนี้ยตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะพิสูจน์ได้ว่าอันไหนเป็นข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงเนี่ยเหลือแค่เป็นความคิดของผู้เขียนค่ะ แล้วก็พิสูจน์ไม่ได้นั่นเอง ทีนี้เราขึ้นไปดูค่ะว่าอันไหนจะเป็นข้อเท็จจริงแล้วอันที่เหลือก็เป็นข้อคิดเห็นแค่นั้นเลยเนาะกอไก่นะคะ ช่วงกอไก่เนี่ยเขาบอกว่าดาวเรืองมีถิ่นกำเนิดในประเทศเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกา เป็นไม้ที่นำเข้ามาปลูกในประเทศไทยน้องๆคิดว่าข้อความนี้จะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะแน่นอน ถ้ามันเป็นข้อมูลอะไรแบบนี้นะคะ มันต้องเป็นข้อเท็จจริง อ่ะกอไก่เป็นข้อเท็จจริงนะคะเพราะฉะนั้นตัดกอไก่ทิ้งปึ้งต่อมาขอไข่ค่ะเขาบอกคนไทยนิยมปลูกดาวเรืองกันมากถือเป็นไม้มงคลแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคนไทยนิยมปลูกดาวเรืองกันมากเนี่ยอ่ะไม่เท่าไหร่ถือเป็นไม้มงคลแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองทีนี้แหละค่ะมันเป็นสิ่งที่มันยังพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าคำว่าไม้มงคลจะแสดงถึงความรุ่งเรืองจริงหรือเปล่าว่าการปลูกดาวเรืองเนี่ยบ้านไหนปลูกแล้วมันจะแสดงถึงว่าบ้านนั้นเจริญรุ่งเรืองนะแบบนี้เหรอใช่ไหมก็ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นข้อคิดเห็นนะคะให้มาขอไข่ไว้ต่อมาค่ะลงมาดูที่คอควายกันก่อนคอควายเนี่ยเขาบอกว่าดาวเรืองเป็นไม้ล้มลุกมีหลากสีเช่นเหลืองแสดทองถ้าไม่รู้ว่าล้มลุกจริงหรือเปล่าก็ลองดูสีเขาบอกว่าเหลืองแสดทองเป็นไงคะใช่ไหมดาวเรืองมีสีเหลืองไหมมีสีแสดไหมมีสีทองไหมมีเหมือนกันแปลว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะคะถ้ามันมีอยู่จริงมันพิสูจน์ได้เคยเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมดเลยเป็นข้อความเป็นข้อมูลของสิ่งต่างๆนานานะคะคือเป็นข้อเท็จจริงหมดเลยต่อมางองูค่ะ เขาบอกว่าคนไทยนำดอกดาวเรืองไปปลูกประดับสถานที่ตัดดอกเพื่อการค้าจัดซุ้มดอกไม้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร้อยเป็นพวงมาลัยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายอันนี้ควรจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะมันเป็นข้อเท็จจริงนะมันเป็นข้อเท็จจริงไงก็คนไทยทำแบบนี้จริงๆเขาเอามาตัดเอาตัดมาขายใช่ไหมคะตัดมาขายจัดเป็นซุ้มดอกไม้บ้างเอามาปลูกประดับสถานที่บ้างพวกปลูกดาวเรืองประดับหน้าบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะหรือว่าร้อยเป็นพวงมาลัยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเห็นตามสี่แยกบ่อยๆใช่ไหมล่ะมันก็เป็นข้อเท็จจริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คอควายแล้วก็งองูตัดทิ้งไปเลยนะคะขึ้นมาดูขอไข่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจนิยมปลูกดาวเรืองกันมากอันนี้เป็นข้อคิดเห็นไหมเป็นนะคะก็คือคิดเห็นว่าคนไทยนิยมปลูกดาวเรืองนะแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ไงเขาอาจจะนิยมปลูกมะลิก็ได้อาจจะนิยมปลูกเฟื่องฟ้าก็ได้อะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันพิสูจน์ไม่ได้มันไม่แน่ว่ามันไม่แน่นอนว่าเขานิยมปลูกดาวเรืองกันมากจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นข้อความขอไข่นะข้อความตอนขอไข่นะคะก็คือเป็นข้อคิดเห็นนั่นเอง ต่อมานะคะข้อที่4ค่ะจงอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ4ข้อความที่เขาให้มาเขาบอกว่าน้ำเป็นองค์ประกอบหนึ่งในร่างกายเป็นตัวกลางในการนำออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยน้ำ 60% ทุกวันเราสูญเสียน้ำในร่างกายผ่านรูปแบบเหงื่อการหายใจและระบบขับถ่ายของร่างกายคนส่วนใหญ่มักไม่ใส่ใจการดื่มน้ำมากนักทำให้เลือดหนืดและข้นขึ้นส่งผลกระทบต่อสุขภาพกล่าวกันว่าการดื่มน้ำ1แก้วหลังตื่นนอนก่อนมื้ออาหารและก่อนนอนจะช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้นทีนี้ค่ะข้อ4เนี่ยถามว่าข้อใดเป็นข้อเท็จจริงทั้ง2ข้อความแปลว่าข้อเท็จจริงเนี่ยแบ่งออกเป็น4ข้อใช่ไหมคะกขคงเหมือนเดิมแต่มันจะมีข้อเท็จจริง2ข้อความแล้วก็ข้อคิดเห็นอีก2ข้อความ เมื่อกี้นะคะ ข้อคิดเห็นเรารู้ไปแล้วว่าข้อคิดเห็นคือมันเป็นความคิดของผู้เขียน มันพิสูจน์ไม่ได้ แล้วมันมักจะมีคำว่า อาจจะคงจะน่าจะเห็นจะนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงล่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงเนี่ยมี2ข้อที่สำคัญสำคัญสำคัญแบบสำคัญเลย มองเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นข้อเท็จจริงก็คือ 1 ค่ะ มันเป็นความจริง เป็นความจริงไงก็ตามชื่อเขาเลยว่า เป็นข้อเท็จจริงก็คือเป็นความจริงค่ะ ในเมื่อเป็นความจริง สิ่งต่อมาก็คือเขาจะสามารถพิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้ว่ามันเกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดขึ้นจริงก็แปลว่าเป็นข้อเท็จจริง อย่างเช่น วันนี้ ฟ้าครึ้มฝนอาจจะตก อันนี้เป็นข้อคิดเห็น แต่ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่ากรมอุตุนิยมบอกว่าวันนี้ฝนตก ก็คือเขาเป็นกรมอุตุเขาพิสูจน์มาแล้วว่ามันจะฝนตกแบบนี้นะคะ มันจะต่างกันตรงนี้เนาะ ทีนี้ค่ะเราขึ้นมาดูข้างบนกันเลยว่ากขคงอันไหนเท็จจริง อันไหนคิดเห็นกไก่ค่ะ เขาบอกว่าน้ำเป็นองค์ประกอบหนึ่งในร่างกาย เป็นตัวกลางในการนำออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ อันนี้เท็จจริงหรือคิดเห็นคะ น้ำเป็นองค์ประกอบหนึ่งในร่างกาย แปลว่ามีการพิสูจน์มาแล้ว เป็นตัวกลางในการนำออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอีกนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลใช่ไหมคะ เป็นข้อมูลทางวิชาการอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นข้อเท็จจริง มันเป็นข้อเท็จจริง ทีนี้ลงมาดูขอไข่ ขอไข่บอกว่าร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยน้ำ 60% ทุกวันเราสูญเสียน้ำในร่างกายผ่านรูปแบบเหงื่อ การหายใจและระบบขับถ่ายของร่างกาย จริงไหมมนุษย์ประกอบด้วยน้ำ 60% นะ สูญเสียเหงื่อผ่านเหงื่อ สูญเสียน้ำผ่านเหงื่อ การหายใจแล้วก็ระบบขับถ่ายของร่างกาย อันนี้จริงไหมคะ ก็จริง แปลว่าขอไข่ก็เป็นข้อเท็จจริง มันเป็นข้อมูลที่แบบว่าเป็นเชิงวิชาการ เป็นเชิงวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นข้อเท็จจริง ทีนี้ขึ้นมาดูคอควายค่ะ คอควายเนี่ยบอกว่า คนส่วนใหญ่มักไม่ใส่ใจการดื่มน้ำมากนัก ทำให้เลือดหนืดและข้นขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ มองเผินๆอาจจะเป็นเท็จจริง แต่จริงๆแล้วมันคือข้อคิดเห็น ถามว่ามันคือข้อคิดเห็นยังไง อาจจะสังเกตไม่เห็นนะคะ แต่ว่าดูดีๆมันจะเห็นตรงนี้คำว่ามักไม่ใส่ใจ ไอ้คำว่ามักเนี่ยนะคะ มันเป็นเปรียบเสมือนว่าเป็น ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งเลยของข้อคิดเห็นนะคะ ก็คือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นไงว่าแบบคนนะมักจะไม่ใส่ใจในการดื่มน้ำมากนักอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแสดงความคิดเห็นของผู้เขียนออกมานั่นเองนะคะ แสดงให้เห็นว่าคนไม่ใส่ใจในการดื่มน้ำก็เลยใส่คำว่ามักเข้ามานะคะ ดังนั้นอันนี้คอควายเนี่ยเป็น คิดเห็น คอควายเป็นคิดเห็นดังนั้นนะคะ ข้อไหนที่มีคอควายตัดทิ้งไปได้เลย ตัดทิ้งตึ้งข้อ3ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าข้อความคอควายและข้อความคอควายก็คือข้อ3กับข้อ4เนี่ยตัดทิ้ง เพราะเขาถามหาข้อเท็จจริงนะคะ เราก็ไปหาข้ององูค่ะทีนี้ กล่าวกันว่าการดื่มน้ำ1แก้วหลังตื่นนอนก่อนมื้ออาหารและก่อนนอนจะช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้นข้อนี้ให้ทุกคนสังเกตกันว่าคำว่ากล่าวกันว่า กล่าวกันว่าก็เป็นการยกความคิดออกมาใช่ไหมคะซึ่งถ้าถามว่าการดื่มน้ำ1แก้วหลังตื่นนอนก่อนมื้ออาหารก่อนนอนเนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักอันนี้จริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะก็ ถือว่าเป็นข้อคิดเห็นอยู่นะคะข้ององูก็ยังเป็นข้อคิดเห็นอยู่นะเพราะว่ามีคำว่ากล่าวกันว่าหนึ่งแหละเป็นการแสดงความคิดออกมานะคะคิดเห็นตืดตืดตืดงองูคิดเห็นคอควายคิดเห็นดังนั้นข้อที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งสองข้อความคืออะไรคะคือกอไก่แล้วก็ขอไข่ตอบข้อที่1นั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะเขาบอกว่าจงอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ 5 ข้อความที่เขาให้มาเขาบอกว่าเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งหนึ่งได้ประกาศปิดตลอดปีเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวพังรั้วกั้นทางเดินรอบบึงบัวเพื่อที่จะเก็บดอกบัวกันตามใจชอบจนทำให้เกิดความเสียหายแม้จะมีป้ายห้ามทำลายรั้วกั้นแล้วก็ตามหัวหน้าเขตอนุรักษ์กล่าวว่ารั้วแห่งนี้ถูกพังมาแล้วมากกว่า 5 ครั้งด้วยกรณีเดียวกันจึงจำเป็นต้องปิดแหล่งอนุรักษ์ดังกล่าวเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่เสียหายนะคะข้อ 5 เนี่ยถามว่าจากสถานการณ์ข้างต้นในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นข้อใดเป็นปัญหาสำคัญนะคะของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติปัญหาสำคัญของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติจากที่อ่านมาเนี่ยเขาปิดใช่ไหมคะประกาศปิดตลอดปีเลยปัญหาคืออะไรเขาเขียนว่าเนื่องจากค่ะเนื่องจากนี่แหละคือชื่อของปัญหาเลยเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวพังรั้วกั้นทางเดินรอบบึงบัว อันนี้คือปัญหาค่ะที่ทำให้เขาปิด เพราะว่านักท่องเที่ยวไปพังรั้วกั้นไงเขาก็เลยต้องปิดเพื่อเป็นการซ่อมแซมนักท่องเที่ยวไปพังทำไมสาเหตุที่เขาเกิดปัญหาก็คือว่าเขาจะเก็บดอกบัวกันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายเขาแก้ปัญหาด้วยการ มีป้ายห้ามทำลายรั้วแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมเขาก็เลยจัดการโดยการปิดไปเลยเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่เสียหายนั่นเองดังนั้นนะคะปัญหาสำคัญของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติก็คือว่า นักท่องเที่ยวพังรั้วแค่นั้นเลยนะคะ ทีนี้เราก็ลองมาดูว่าข้อไหนที่มันตรงกับที่เราดูมาเมื่อกี้ข้อที่1ค่ะเขาบอกว่า ปัญหาสำคัญนะที่ทำให้เขตอนุรักษ์ธรรมชาติปิดเนี่ยเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมีจำนวนจำกัดใช่ไหมไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวว่าทรัพยากรธรรมชาติมีจำนวนจำกัดค่ะปัญหาของเขาแค่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยพังรั้วเฉยๆเขาก็เลยปิดนั่นเองต่อมาค่ะขอไข่ข้อ2เขาบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมีปริมาณมากเกินไปเกี่ยวไหมคะว่านักท่องเที่ยวมีปริมาณมากเขาก็เลยจำเป็นต้องปิดมันเป็นปัญหาของเขามากเลยนักท่องเที่ยวมีปริมาณมากไม่ใช่เขาไม่ได้มีปัญหากับจำนวนนักท่องเที่ยวเขามีปัญหากับว่านักท่องเที่ยวเนี่ย เขามาพังรั้วกั้นเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องปิดนะคะต่อมาอันที่3เขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติใช่ไหมปัญหา มันเป็นปัญหาไหมคะมันเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าขาดจิตสำนึกไงพยายามพังรั้วเพื่อที่จะได้ไปเก็บดอกบัวใช่ไหมเนี่ยพังรั้วกั้นไปเก็บดอกบัว คือขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติมากเลย เขากั้นไว้ก็เพื่อไม่ให้ไปเก็บ แต่นี่จะพังรั้วไปเก็บของเขานะคะ ต่อมามาดูข้อ 4 กันก่อนค่ะ ข้อ 4 บอกว่าการฟื้นฟูธรรมชาติที่เสียหายต้องใช้ระยะเวลายาวนานใช่ไหมปัญหาสำคัญไหม ยังไม่สำคัญนะคะ อันนี้เป็นปัญหารองเฉยๆ เป็นปัญหาที่เกิดต่อจากว่านักท่องเที่ยว นะพังรั้วมันก็เลยทำให้ธรรมชาติเสียหายอันนี้คือปัญหาหลักเลย ปัญหาต่อมาเขาก็เลยว่าการฟื้นฟูธรรมชาติเขาจะต้องฟื้นฟูดอกบัวนิดนึงเขาก็เลยต้องใช้ระยะเวลายาวนานก็เลยปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นปัญหารองลงมาอีกทีนึง ปัญหาหลักๆก็เลยคือว่านักท่องเที่ยวขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาไปพังรั้วกั้นเนาะ ดังนั้นข้อที่5นะคะก็เลยตอบข้อ3นะคะ ปัญหาสำคัญคือนักท่องเที่ยวขาดจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจงใช้ข้อมูลต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่6นะคะคำถามข้อที่6เขาก็มีข้อมูลมาให้นะคะเป็นหัวข้อใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องอุบัติเหตุค่ะโดยเขาให้นิยามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนผู้ที่มีโอกาสได้รับอุบัติเหตุแน่นอนว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกภาคส่วนนะคะประเภทของอุบัติเหตุจะจัดเป็นภายในบ้านแล้วก็ภายนอกบ้านถ้าเป็นอุบัติเหตุในบ้านก็จะเป็นหกล้มตกบันไดมีดบาดถ้าเป็นอุบัติเหตุนอกบ้านก็รถชนตกน้ำตกเขาตกน้ำตกไฟตกอะไรก็ว่าไปสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเกิดจากการประมาทเลินเล่อนั่นเองนะคะการช่วยเหลือค่ะเมื่อเกิดอุบัติเหตุก็ประถมพยาบาลก่อนพบแพทย์พอไปพบแพทย์แล้วก็อาจจะห้ามเลือดบ้างตกแต่งบาดแผลทั่วไปก็คือทำแผลนั่นแหละนะคะหรือว่าผายปอดอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะมาดูช้อยกันมาดูคำถามการข้อที่6เนี่ยเขาถามว่าข้อใดอธิบายไม่สอดคล้องกับข้อมูลข้างต้น ไม่สอดคล้องกับข้อมูลข้างต้นนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่านักมวยได้รับแผลฟกช้ำจากการแข่งขันจัดเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมได้รับแผลฟกช้ำคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันเราไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยจัดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะเขาบอกว่ามันเกิดจากการแข่งขันสาเหตุที่เขาได้รับแผลเนี่ยมันเกิดจากการแข่งขันแต่ถ้าสาเหตุที่จะจัดเป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็คือว่าสาเหตุจะต้องมาจากความประมาทเลินเล่อซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครประมาทหรอกค่ะที่จะแข่งขันตอนเป็นนักมวยใช่ไหมแข่งมวยเนี่ยเขาไม่มีใคร ประมาทแต่ว่ามันก็ต้องโดนกันเป็นธรรมดาใช่ไหมคะดังนั้นการมีแผลที่เกิดจากการแข่งขันไม่ได้จัดเป็นอุบัติเหตุนะคะดังนั้นข้อนี้สอดคล้องไหมไม่สอดคล้องมาไว้ก่อนค่ะเพิ่งถึงข้อแรกไปดูข้อ2 3 4กัน2เขาบอกว่าเด็กเล็กค่ะอายุเพียง1ขวบก็สามารถประสบอุบัติเหตุได้ใช่ไหมเด็กเล็กอายุ1ขวบก็สามารถประสบอุบัติเหตุได้ในช่องนี้เขาบอกว่าผู้ที่มีโอกาสได้รับอุบัติเหตุก็คือว่าทุกคนทุกคนในที่นี้ก็หมายถึงว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะแปลว่าเด็ก1ขวบก็สามารถประสบอุบัติเหตุได้สอดคล้องไหมคะสอดคล้องสอดคล้องก็ตัดทิ้งไม่เอาเพราะเขาถามหาข้อที่ไม่สอดคล้อง ต่อมาข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าการมีสติระวังตัวตลอดเวลาช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ การมีสติติดตัวตลอดเวลานะช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ใช่ไหมใช่นะคะเพราะว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมาจากอะไรมาจากการประมาทเลินเล่อการประมาทเลินเล่อก็คือการที่ขาดสติคือสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใจลอยบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าเรามีสติระวังตัวตลอดเวลามันช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ไหมก็ได้นะคะดังนั้นข้อนี้สอดคล้องก็กาทิ้งไป ต่อมาที่4ค่ะเขาบอกว่าการลื่นก้นกระแทกในห้องน้ำเนี่ยเป็นอุบัติเหตุในบ้านใช่ไหมการลื่นก้นกระแทกในห้องน้ำเป็นอุบัติเหตุในบ้านใช่ไหมใช่นะคะคือประเภทอุบัติเหตุภายในบ้านเนี่ยอย่างเช่นหกล้มกับลื่นล้มก็อันเดียวกันนั่นแหละนะคะยังไงก็ล้มอยู่ดีแปลว่าเป็นอุบัติเหตุในบ้านสอดคล้องค่ะก็ตัดทิ้งไปเพราะเขาถามหาข้อที่ไม่สอดคล้องดังนั้นข้อไหนคะที่อธิบายแล้วไม่สอดคล้องกับข้อมูลข้างต้นข้อที่1เนาะก็คือนักมวยได้รับแผลฟกช้ำจากการแข่งขันจัดเป็นอุบัติเหตุนะคะถ้าบอกว่าเขาไปเดินสะดุดก้อนหินจากการเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยจัดเป็นอุบัติเหตุค่อยบอกว่าสอดคล้องนะคะแต่นี้ได้รับแผลฟกช้ำจากการแข่งขันก็เลยไม่สอดคล้องนั่นเอง
จบไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้เป็นไงกันบ้างคะยากง่ายหรือว่าพอทำได้หรือเปล่าเอ่ยอย่าลืมติดตามให้ครบทุก EP ด้วยนะคะด้วยการกดติดตามหรือ subscribe ช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียไว้ได้เลยและสำหรับวันนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย